สวัสดีครับท่านผู้ชมครับมองโลกแบบวิกรมกำลังมองเรื่องของปัญหานะครับที่ อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงสิ่งที่ทรัมป์นั้นกำลัง ทำให้ หลายๆคนหลายๆประเทศนั้น กำลังเกิดความสับสน กับนโยบายและก็ความคิดที่เรียกว่าไม่แน่นอนของทรัมป์ พันธมิตรเก่าๆนะครับตอนนี้กำลังงง เป็นไก่ตาแตกเลยทีเดียวกับสิ่งที่ทรัมป์ได้ประกาศ ในช่วง หาเสียง สิ่งเหล่านี้หลายๆประเทศนั้น ตอนนี้ต้องรีบไปหาทรัมป์เราก็เชื่อว่าในยุคของทรัมป์นั้นจะเป็นยุคที่อเมริกานั้นมีความวุ่นวายทางสังคมมากที่สุด อย่างกับที่เราเอ่ยขึ้นมาแล้วนะครับว่าคนนั้นมีความขัดแย้งทางความคิด คนที่ support หรือสนับสนุนทรัมป์นั้น กลายเป็นคนที่มีความคิดสุดโต่ง แล้วก็มีความคิดอีกแบบหนึ่งซึ่งในอเมริกานั้นก็ไม่เคยเกิดขึ้น อาจจะถือว่าเป็นความขัดแย้งนะครับที่ขยายตัวไปแล้วแน่นอนอีกอันหนึ่งที่กำลังอาจจะเป็นปัญหาเรื่องของความขัดแย้งของจีนครับทรัมป์นั้นได้ประกาศนะครับ ในช่วงหาเสียงนั้น ว่ามีเรื่องมีภาระ กับประเทศจีนเกี่ยวกับเรื่องของจีนเอาเปรียบทางด้านการค้า จีนนั้นนะทำตนเป็นนักเลงอยู่ในภูมิภาค ซึ่งตรงนี้แหละครับทรัมป์นั้นกำลัง จะสร้างปัญหาให้กับ ความสัมพันธ์ ที่กำลังอาจจะขยายตัวเพราะทรัมป์นั้นโทรคุยกับประธานาธิบดีของไต้หวัน ซึ่งตรงนั้นถือว่าเป็นการประกาศความเป็นปฏิปักษ์ต่อจีน ซึ่งตอนนี้จีนนั้นกลายเป็นประเทศที่ มีเงินทุนสำรอง มากที่สุดในโลกและที่สำคัญนั้นยอดเขาเรียกว่า total trade หรือยอดการนำเข้าหรือส่งออกของจีนนั้นตอนนี้ใหญ่กว่าอเมริกาเข้าไปแล้วนะครับ ฉะนั้นตรงนี้คงจะเป็นการเปลี่ยนแปลง ที่ทรัมป์นั้น จะมีกับประเทศจีน และอันสุดท้ายสำหรับการเปลี่ยนแปลงหรือปัญหาของทรัมป์นั่นก็คือการที่จะ เรียกเก็บภาษี บริษัทอเมริกันต่างๆที่ไปลงทุนในต่างประเทศเพื่อลดต้นทุนแล้วส่งสินค้ากลับมาขายในอเมริกานั้นวันนี้ทรัมป์กำลังจะจัดการกับบริษัทเหล่านี้ทำให้บริษัทเหล่านี้อาจจะต้อง กลับบ้าน อีกอันสุดท้ายครับที่มีปัญหาก็คือคนอเมริกันตอนนี้ย้ายไปอยู่ที่อื่นแล้ว ต้องเยอะเลยทีเดียว ทางด้านกรมตรวจคนเข้าเมืองของแคนาดานั้น ก็มีคนเข้าไปดูในเว็บไซต์ติดต่อที่จะ ย้าย บ้านย้ายช่องไปที่แคนาดา ออสเตรเลียหรือนิวซีแลนด์กันเต็มไปเลยทีเดียว ตรงนั้นเป็นปัญหาที่ทรัมป์กำลังจะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงในอเมริกา เราพูดแค่เรื่องการเปลี่ยนแปลงที่อยู่ในภาพลบของทรัมป์นั้นก็อาจจะไม่แฟร์เราคงต้องไปดูกันคราวหน้าแล้วล่ะครับว่าจุดเด่นจุดดีของทรัมป์สำหรับคนอเมริกันนั้นคืออะไร เราไปคุยกันคราวหน้าครับ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ